ได้นะอันดับต่อไปก็เป็นอันดับที่ห้านะ กลุ่มที่หนึ่งนะพระ ปิติวัฒน์นะฉายาฐานะกโรเบอร์ที่สี่สิบเอ็ดอายุหกสิบพรรษาที่สี่ วัดโพเงิน ตำบล บางมันอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนี่เรื่อง ทำบุญอุทิศนะทำบุญอุทิศนะมาพร้อมแล้วก็นิมนต์
อันบุญทานการกุศลควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนไหนไม่หมองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ นะโมอันว่านอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโตซึ่งห่างไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ พระพี่เลี้ยง และพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่สิบเก้าทุกรูป เจริญในธรรมแด่น้องสามเณร เจริญสุขเจริญสี เจริญมั่งเจริญมี เจริญพรแด่ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญอุทิศถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ หมู่ใหญ่ในวันนี้ณ วัดสุวรรณประสิทธิ์ โดยมี คุณโยมจารุวรรณเป็นต้นเป็นประธาน ผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์ค้ำชู พระพุทธศาสนาให้เจริญสถาพร อาหารที่ญาติโยมและสาธุชน ได้นำมาถวายพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้ เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เพราะว่าการ ทำบุญในครั้งนี้ คุณโยมได้ เปลี่ยนทรัพย์ มาเป็น ได้เปลี่ยนทรัพย์มาเป็น ได้เปลี่ยนทรัพย์มาเป็น บุญกุศล ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนสภาพ ทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายใน มา มาเป็นทรัพย์ภายในเหมือนให้เลือดให้เนื้อ ให้ชีวิต ให้สติให้ปัญญาแด่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ สี่สิบเก้า ผู้เผยแผ่ ผู้เผยแผ่ พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าโดยมีสติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การถวายอาหารในวันนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เป็นการดีที่ได้กุศลครั้งยิ่งใหญ่ เพราะพระภิกษุสงฆ์นั้นเหมือน เป็น เนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เพราะพระภิกษุสงฆ์นั้น เปรียบได้กับนาข้าว นาข้าวที่ดีย่อมทำ หว่านลงไปตรงไหนก็จะเจริญงอกงามให้ดอกให้ผล ได้ สมความปรารถนาเพราะฉะนั้น การถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่นั้น ย่อมได้อานิสงส์ ย่อมได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่เพราะ เพราะการ ถวายอาหารแด่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่นั้น มี การถวายอาหาร ให้พระภิกษุสงฆ์เพื่อความสุขความเจริญ ของญาติโยม และสาธุชนทั้งหลายดังเช่นการถวายอาหารของนางสุชาดาครั้งในสมัยพุทธกาล ถวายทรงถวาย ทรงถวาย ทรงถวายข้าวมธุปายาสจำนวนสี่สิบเก้าก้อนแด่พระพุทธเจ้า ครั้ง แก่พระพุทธเจ้าวันในเช้าวันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การถวายอาหารในครั้งนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ได้ เหมือนให้เลือดให้เนื้อให้น้ำให้สติให้ปัญญา และ และได้ ท้ายสุดนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธมีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์ ขอให้มีอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทินเจริญพร
สาธุนี่ นี่ก็กลุ่มที่หนึ่งนะอันดับที่ห้าพระปิติวัฒน์นะ ฐานากโร